สวัสดีจ้าทุกคนมาทานข้าวกันจ้า มารีวิวกับข้าวกันนะทุกคน วันนี้น้ำพริกอ่องจ้า น้ำพริกอ่องน่าทานไหมคะทุกคนดูสีสันสิ แต่ไม่เผ็ดเท่าไหร่นะ เพราะว่า ยายแกไม่ทานเผ็ดเนาะยายแกเป็นคนเหนือ อันนี้กับข้าวของเพื่อนบ้านนะคะ ทุกคนเพื่อนบ้านเอามาให้นะคะ วันนี้นี่ ช่วงนี้เราเป็นผู้ประสบภัยค่ะ <laughs> เพราะเขาทำถนนหน้าบ้าน อันนี้ยายข้างบ้านเอามาให้นะคะ แกเป็นคนเหนือนะลูกสาวเอามาให้ ร้านเสริมสวยข้างบ้านที่อยู่ติดกันเขาเอามาให้นะคะ เป็นร้านเสริมสวยที่อยู่ด้วยกันแล้วก็ไม่ได้ทะเลาะกันนะคะ ทุกคนเรามีอะไรเราก็แบ่งกันกินเนาะแล้วก็วันนี้นี่พอเรามีน้ำพริกอ่องเราก็ต้องมีไข่เจียวชะอมนะคะ ทุกคนแต่เสียดายเราไม่มีน้ำพริกกะปิ เพราะขี้เกียจทำแล้วหิว <laughs> ไข่เจียวชะอมนี่เราอย่าทอดให้หนาเกินนะทุกคนต้องบางๆนะ ถ้าหนาไม่อร่อยนะทุกคน นี่ สีเหลืองน่าทานไหมคะ อันนี้คือทำเอง นะ แล้วก็มีส่วนที่ไม่ทำเองสองอย่าง <laughs> สามอย่างทุกคนรีวิวให้ดู อันนี้ เป็นแกงหอย ถุงเบ้อเร่อเลย แกงหอยนี่ เพื่อนของสามีเอามาให้ แกงไอ้นี่เป็นมันเป็นหอยไอ้นี่นะทุกคนเอ็มตักให้ดูเนาะเดี๋ยว อันนี้ไม่ใช่หอยจุ๊บแจงนะคะ ทุกคนเป็นหอยหลักไก่นะ ขาไก่หลักไก่แข้งไก่เอ็มก็ไม่แน่ใจเนี่ยเขาเรียกได้หมดนะ ตัวเบ้อเร่อเลยนะทุกคนนี่ไม่ใช่หอยจุ๊บแจงนะ แต่ลักษณะจะคล้ายหอยจุ๊บแจงนะคะ ทุกคนนี่เขาเอามาให้เป็นอาทิตย์และเอ็ม freeze ไว้ ซึ่ง เวลาใครเอามาให้นะ ทุกคนเอ็มจะ freeze ไว้ เอาไว้เวลาเราไม่มีอะไรกินแล้วเรารื้อมาถึงก็อุ่นกินได้เลยทุกคนนี่ วันนี้เมนูล้างตู้เย็น แล้วก็อันนี้ผัดปูนิ่ม ผัดปูนิ่มนะคะ ทุกคนนี่ อันนี้แม่สามีฝากมาจากชุมพรจ้า <laughs> วันนี้เราไม่ต้องทำกับข้าวเอง อ๋อทำคือไข่เจียวเนาะไข่เจียวชะอม นี่เขาฝากมาให้เราก็อุ่นเลยค่ะ ทุกคนค่ะนี่เอาไว้เวลาเราออกไปไหนไม่ได้นะคะ ทุกคนกับข้าวเวลาเขาใครฝากอะไรมาให้นี่เอ็มจะฟีดเลยทุกคน <laughs> เอาไว้เผื่อเราออกไปไหนไม่ได้ ทุกคนน่าทานไหมคะ แต่ว่าไม่ได้ผัดแบบพริกไทยดำนะคะ ทุกคนผัดแบบว่าใส่ไข่ใส่ขึ้นช่ายไม่ได้ใส่ผงกะหรี่นะคะ ทุกคน นี่ผัดใส่น้ำมันหอยอะไรแบบนี้ทุกคนนี่ อันนี้ ผักจากสวนนะคะ ทุกคนอันนี้ปลอดสารพิษไม่มีสารพิษเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ปลูกเองนะคะ จากชุมพรเหมือนกัน ลูกเนียงก็จากในสวนจ้าสวนชุมพรเนาะนี่ กำลังอ่อนค่ะทุกคนค่ะ15 16ค่ะ <laughs> กรุบกริบกรุบกริบ โอเค นี่ไงทุกคนน่าทานไหมคะวันนี้รีวิวอาหารอีกแล้วจ้า ส่วนนี้ก็ข้าวสวยมื้อเที่ยงของเราวันนี้ทุกคน นี่เลย เสียดายไม่มีน้ำพริกกะปิเนาะทานน้ำพริกอ่องไปแล้วกันทุกคน เพราะว่าน้ำพริกอ่องนี่เราทานกับแคบหมูหรือผักสดอร่อยนะแต่ว่าเสียดายเอ็มไม่มีแคบหมูเนาะเสียดายมากวันนี้ลืม ไม่คิดว่าพี่เขาจะเอาน้ำพริกอ่องมาให้ไง ถ้ารู้นะเอ็มวิ่งไปซื้อแคบหมูแล้วทุกคนเพราะว่ามันเข้ากันเข้ากันอร่อยมาก นี่ดูสีสันน้ำพริกอ่องเสื้อค่ะทุกคนจ๋าเป็นไง สีสันน่าทานไหมคะ นะ น้ำลายไหลเลยแหละทุกคนเอ้ยดูสีสันสิให้ดูใกล้ๆเผ็ดพอประมาณทุกคน เผ็ดพอประมาณเนาะ นี่ก็ไข่เจียวชะอม นี่อร่อยอร่อยค่ะมื้อนี้ของฟรี <laughs> ส่วนชะอมก็มาจากสวนอีกกันแหละค่ะทุกคน <laughs> อันนี้ก็ฟรีค่ะฟรีซไว้ค่ะเห็นไหมมันช่วยได้นะทุกคนเวลาใครให้อะไรมาเอ็มยังไม่ทานนะทุกคนเอาไว้เวลาเราเอาไปไหนไม่ได้หรือฝนตกอะไรแบบนี้เอาไว้ฉุกเฉินได้นะทุกคนเห็นไหม นี่แกงกะทิหอยแข้งไก่ขาไก่อะไรก็ว่ากันไปนะหอยหลักไก่หอยหลักไก่ คล้ายๆลักษณะตัวเขาก็คล้ายๆหอยจุ๊บแจงนะ แต่ว่า ตัวเขาจะโตกว่าทุกคนโตกว่าเนาะ หอยจุ๊บแจงเนี่ยหอยจุ๊บแจงน้ำจืดก็มีนะทุกคนหอยจุ๊บแจงน้ำจืดก็มี นี่ผัดปูนิ่ม ซึ่งเอ็มไม่ชอบกินปูที่ว่าต้องมานั่งแกะกระดองมันแข็ง <laughs> เดี๋ยวนี้ต้องทานปูนิ่มค่ะทุกคนค่ะนี่สีสัน ผักสดๆนะทุกคนนะกินกับน้ำพริกหนุ่มโอ้ยฟินค่ะทุกคนค่ะ นี่เป็นไงยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องของเอ็มนะคะฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคน เพื่อที่จะได้ ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะกดกระดิ่งกิ้งๆกันไว้นะคะทุกคน ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จากช่องน้อยๆค่อยๆเจริญเติบโตไปทีละนิดทีละนิดทีละก้าวนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคน เป็นไงคะ คลิปของเอ็มก็ทำทุกอย่างนะคะทุกอย่างอยู่ในช่องของเอ็มนะคะทุกคนโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนบายบายขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆกันทุกๆคนนะคะสวัสดีจ้า